สบายดีและสวัสดีพี่ๆนอ้อง fc ทุทกท่านวันนี้มาพบกับบ้าลุยคนเก้าเป็นเดิมอีกแล้วพี่น,อน้องเหงื่อจังใดก็ขออฝากความหักลจความคิดทอดไปหาทุกพี่น้องอ fc ที่ทางฟังไทยนําเดิอเนาะถ้าหักพี่น,อน,น้องท่านใดเข้ามารายกาอย่าลืมก,าากาาดไลค์กดซับกดติดตามเพื่อเป็นกระังายทางส่องน,น้อยของบ้าลุย ได้มีกระจายในการนําเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลราเมืองไทยมาให้มือพีน่น้องได้เบล่ดเพลมย่างเป็นปกติแล้วนะทุกคนสลหรับเรื่องราวในวันนี้เนาะบาลูยจะให้มือพี่น้องไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดอันดับ10ประเทศที่ติดหนี้จีนมากที่สุดในโลกทุกคนป้าบาลุยก็ยังบุ้งเกี่ยวกับเรื่องราวในข่าวเนาะว่ามีประเทศใดๆอยู่ในโลกนี้ที่ว่าติดหนี้จีนหลายที่สุด โดยเฉพาะมันอยู่ในอาเซียนเฮานี้ว่าจะมีประเทศใด้บลัลลย์คร้นแุ่นกักังวลเนาะว่าลราเฮาจะติด10ประเทศนี้หรือบอ่ในการเป็นหนี้จีนในปัจจุบันน,<ม>นี้เนาะที่เฮาจะไปหาฝังแล้วก็ไปรุ่นพร้อมกันทุกคนว่าอายุอาเซียนอันนี้ว่าจะมีประเทศใดๆนับรวมทางลราเฮานัาทุกคนสลมบเมื่องราวนี้บาลลยก็แนะนํา,นาเอามาจากช่องอยูทูบเบนเจียมซึ่งเป็นภาษาอังกฤษทุกคนถ้าบาลัลลย อ่านซื้อซองเอาเพื่อนผิดไปก็ต้องขอโทษขอขอภัยนําเด้อเนานะซึ่งอยู่ในรายการของท็อปแรงเนาะที่เพื่อนได้จัดอันดับเกี่ยวกับเรื่องราวน,นกการทคนเดีเ๋ยวเขาจะไปเบิ้งระส่์พร้อมๆกันเลยเนาะว่าจะมีประเทศใดๆเราจะมารวมกันหลังจากที่ครับส่งวิดีโอจบไปเนาะหลักนี่มังกร10ประเทศที่ติดนี่จีนมากที่สุดในโลกมีชาติอาเซียนติดบุ่งด้วยเวลาพูดถึงมหาอำนาจโลก คุณนึกถึงใครสหรัฐรัสเซียหรือจีนแต่รู้หรือไม่ว่านอกจากจีนจะเป็นมหาอำนาจทางการทหารและเศรษฐกิจแล้วพวกเขา ยังทรงอิทธิพลในอีกบทบาทนึ่งด้วยนั่นก็คือเจ้าหนี้รายใหญ่ของโลกวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกลยุทธ์ทางการเงินของจีนที่ใช้เงินกู้เป็นเครื่องมือขยายอิทธิพลทั่วโลกผ่านโครงการมหึมาอย่าง Belt and Road i n i t i a t i v e หรือ BRI ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ากำลังเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจโลกอย่างเงียบๆแอบกรซิบมีประเทศในอาเซียนตกอยู่ในพวงหนี้นี้ด้วยจนหลายฝ่ายกังวลว่าอาจจะเป็นกักดักหนี้ที่ อาจจะนำไปสู่การสูญเสียอธิปไตยได้ในที่สุดมาดูกันว่า10ประเทศไหนบ้างที่ติดหนี้จีนมากที่สุดและทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับทุกคนรวมถึงประเทศไทยด้วยอันดับ10ไนจีเรียเป็นหนี้4,292ล้านดอลลาร์ไนจีเรีย ประเทศในแอฟริกาตะวันตกมีประชากรมากถึง237ล้านคนคุณรู้ไหมว่าไนจีเรียเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของทวีปแอฟริกาแตะกับมีคนยากจนมากที่สุดในโลกเงินกู้จากจีนถูกใช้ในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำคัญไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าทั่วประเทศระบบน้ำประปาแบบใหม่เครือข่ายรถไฟความเร็วสูงแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือบริษัทจีนเป็นผู้รับเหมาหลักในทุกโครงการและใช้แรงงานจีนเป็นหลักอีกด้วย ทางนี้ในจีเรียมีอัตราว่างงานสูงถึง33%ต้องมาดูกันครับว่าใครได้ประโยชน์จริงๆจากเงินกู้ก้อนนี้ อันดับก้าอียิปต์เป็นหนี้5,214ล้านดอลลาร์อียิปต์เป็นประเทศที่มีอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกกำลังเผชิญวิกฤตหนี้สาธารนณะจนเกือบล้มละลายจีนไม่ได้เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของอียิปต์แต่มีบทบาทสำคัญในโครงการยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่มูลค่า58,000ล้านดอลลาร์และยังมีโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เอลดาบามูลค่า30,000ล้านดอลลาร์อีกทั้งยังมีรถไฟฟ้าความเร็วสูง เชื่อมทะเลแดงกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอีกด้วยจุดพิกพันสำคัญหลังจากเข้าร่วมกลุ่มบริกีนํำโดยจีนและรัเสเซียอียิปต์ได้พยายามลดการพึ่งพาดอลล่าสหรัฐและหันมาใช้เงินเยือนในการค้าขายมากขึ้นรู้หรือไม่ว่าอียิปต์กำลังเจราจาให้จีนรับชำระหนี้ในสุุลเงินปอนอียิปต์ แทนดอลลราสหรัฐซึ่งจะช่วยบรรเทาภาระเงินตราต่างประเทศที่ขาดแคลนได้อันดับ8สบปสปปลาวเป็นหนี้5,246ล้านดอลลาร์นี่คือประเทศแรกในอาเซียนที่ติดอันดับหนี้จีนลาวถือเป็นประเทศเล็กๆที่มีประชากรเพียง7.8ล้านคนแต่แบกรับหนี้ก้อนโตจากจีนมีไม่ใช่แค่ตัวเลขเพราะหนี้ของจีนคิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของหนี้ต่างประเทศทั้งหมดของลาวโครงการต่างๆที่ใช้เงินกู้จากจีนได้แก่ 1. รถไฟความเร็วสูงลาวจีนมูล,ลค่า6 0พันล้านดอลลาร์ใหญ่กว่า GDP ของลราในตอนกู้อีกด้วย2เขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำหลายแห่งที่ส่งไฟฟ้าขายกลับไปยังจีนเป็นหลัก3ถนนทางหลวงเชื่อมโยงภูมิภาคตา่ตางๆนอกจากเงินกู้ของจีนแล้วยังมีวิกฤตการ์ข่างเงินกีบลาวดิ่งร่วงลง30%ิเอร์งินเฟ้อพุ่งกว่า25%และทุนสำรองระหว่างประเทศเหลือเพียงพอจ่ายค่านำเข้าได้แค่เพียง1เดือนเท่านั้น ข้อเท็จจริงที่น่าตกใจก็คือภาระการชำระหนี้รถไฟลาวจีนสูงถึง1,200ล้านดอลลาร์ต่อปีขณะที่รายได้ของรัฐบาลลาวทั้งปีมีเพียง3,700ล้านดอลลาร์เข้านั้น ลาวจำเป็นที่ต้องทำตามเงื่อนไขของจีนไม่อย่างนั้นอาจจะสูญเสียอธิปไตยทางเศรษฐกิจก็เป็นได้อันดับ7บังกลาเทศเป็นหนี้6,53ล้านดอลลาร์บังกลาเทศแม้จะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหนาแน่นของประชากรสูงที่สุดในโลกแต่กลับมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ล้าหลังน่าสนใจว่าเมื่อเทียบกับอันดับอื่น หนี้จีนของบางกราเทศคิดเป็นเพียง7%ของหนี้ต่างประเทศทั้งหมดเท่านั้นซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ควบคุมได้แต่ก็มีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อเร็วๆนี้เมื่อบังกรารเทศได้ยกเลิกโครงการท่าเรือน้ําลึกมูลค่า1 4 0 0 0ล้านดอลลาร์ที่จีนกําลังสร้างหลังพบว่ามีการบิดเบือนต้นทุนโครงการให้สูงขึ้นกว่าความเป็นจริงถึง6เท่ารัฐบาลบางกราเทศเริ่มระมัดระวังการกู้เงินจากจีนมากขึ้นหลังเห็นบทเรียนจากศรีลังกาที่ ต้องยกท่าเหรือให้จีนเช่ายาวนานถึง99ปีเมื่อไม่สามารถชำระมีกอนนันได้อันดับ6แซมเบียเป็นนี่ 78ลล้าาดอ์แซมเบียเป็นประเทศที่อุดมไปด้วยทองแดงแต่กลับเป็นประเทศแรกในแอฟริกาที่ผิดนัดชำระหนี้ในยุคโควิด -19 ในปี2020แซมเบียได้ประกาศผิดนัดชำระหนี้พันธบัตรรัฐบาลหลังจากไม่สามารถชำระดอกเบี้ยได้ตามกำหนดเบื้องหลังวิกฤตครั้งนี้มาจากการลงทุนจากจีนในแซมเบียที่มีรูปแบบที่น่าสนใจ 1. จีนให้กู้เงินเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน 2. แซมเบียใช้ทรัพยากรทองแดงเลือ ัน 3. เมื่อไม่สามารถจ่ายได้จีนได้ใช้สิทธิ์ในการเข้าดำเนินงานเหมืองแรกแทนนั่นเองประเด็นที่น่าสนใจก็คือ IMF ขึ้นเปิดเผยว่าแซมเบียมีหนี้ต่อจีนสูงกว่าที่เคยรายงานด้วยถึง3เท่านี่คือการอกปิดข้อมูลนี้ที่เกิดขึ้นในร ประเทศกู้เงินจากจีนอันดับ5เคนยาเป็นหนี้6,686ล้านดอลลาร์เคนยาประเทศในแอฟริกาตะวันออกที่หลายคนรู้จักจากนักวิ่งมาราธอนระดับโลกกำลังวิ่งหนีหนี้สินอันมหาศาลโครงการรถไฟมาดาราคาถึงในโรมีมูลค่า3,800ล้านบาทเป็นตัวอย่างของโครงการ bri ที่มีปัญหาโดยต้นทุนการก่อสร้างบานปลายเกินงบไป4 0รายได้จากการเดินรถต่ำกว่าคาดการถึง ท่าาเแถมยังมีภาระผูกพันในเขนย,ยาต้องส่งสินค้าผ่านท่าเรือของตนเองไปจีนแม้จะแพงกว่าเส้นทางอื่นๆก็ตามจุดพลิกผันสําคัญหลังเห็นปัญหา,ป,า,าประธานาธิบดีเขนย,ยาคนใหม่ได้ยกเลิกโครงการสนามบินนานาชาติที่กําลังจะผู้เงินกับจีนอีก3,700ล้านดอลลาร์ ข้อเท็จจริงที่น่าขึ้นก็คือรัฐบาลเชียราต้องใช้เงินรายได้กว่าครึ่งหนึ่งเพื่อชําระหนี้ทําให้งบประมาณสําหรับการศึกษาและสาธารณสุขถูกตัดลงอย่างมากอันดับสีเอธิโอเปียเป็นหนี้6,822ี่ล้านดอลลาร์เอธิโอเปียเป็นอีกประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า2,000ปีกําลังเผชิญกับหนี้สินที่ท่วมท้นเกือบ50%อร์เของหนี้ต่างประเทศทั้งหมดของเอธิโอเปียตกเป็นของจีนโดยเงินกู้ถูกนําไปใช้ในโครงการขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนเลยในซองแกรนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำที่ใหญ่ที่สุดในแอฟ,ฟริกาและทางรถไฟเชื่อมตุงแอดนิสอาบาบากับประเทศเพื่อนบ้านจินบูตีรวมถึงโครงข่ายโทรคม,มนาคมที่ควบคุมโดยบริษัทหัวเว่ยและ CTE และยังมีความหายณะซ้บซ้อนจากสงครามการเมืองการระบาดของโควิด1 9และภัยแ้งรุนแรงทำให้เอธิโอเปียไม่สามารถชำระหนี้ได้ต้องร้องของการปรับ โครงสร้างนี้และมีข้อมูลเชิงลึกที่จีนกําลังใช้ฐานทัพในจีบูติซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่ติดหนี้จีนมากเช่นกันเป็นจุดยุทธศา,าสสําคัญในการควบคุมเส้นทางการค้าทางทะเลจากแอฟริกาไปยังตะวันออกกลางและยุโรปอันดับ3ศรสีลังกาเป็นหนี้8,842่8,842ล้านดอลลาร์ สีลังกาคือเป็นกรณีศึกษาที่โด่งดังที่สุดของกับดักหนี้จีนที่นำไปสู่วิกฤตการเศรษฐกิจและการเมืองครั้งใหญ่ปี2022สีลังกาล้มละลาย ประชาชนออกมาประท้วงใหญ่จนประธานาธิบดีต้องหนีออกนอกประเทศมาถึงเบื้องหลังวิกฤตเกิดจากท่าเรือฮัมบันโตตาที่สีลังกาต้องยอมให้จีนเช่า99ปีเมื่อไม่สามารถชำระหนี้ได้รวมถึงสนามบินนานาชาติมัสตาลาที่ได้ชื่อว่าเป็นสนามบินที่ว่างเปล่าที่สุดในโลกและยังมีโครงการเมืองท่าโคลัมโบสร้างบนที่ดินถมทะเลที่จีนได้สิทธิ ควบคุมจนทำให้สีลังกาต้องหาความหวังใหม่หลังการเจรจายาวนานในเดือนมีนา2024 สีรลังกาได้มาลุกข้อตกลงปรับโครงสร้างหนี้กับจีนซึ่งจะช่วยให้ประเทศฟื้นตัวจากวิกฤตบทเรียนสําคัญครั้งนี้ทําให้สีรลังกาเป็นตัวอย่างให้กับอีกหลายๆประเทศเห็นถึงอันตรายของการกู้เงินโดยไม่มีการวางแผนชําระคืนที่ชัดเจนอันดับ2แองโกลาเป็นงห่นี้2 1 0 0 0ล้านดอลลาร์แองโกลาผู้ผลิตน้ามันรายใหญ่ที่สุดในแอฟริกาคือตัวอย่างของประเทศที่แหลกทรัพยากรกับเงินกู้ของจีน กลยุทธ์การให้กู้เงินพิเศษของจีนใช้รูปแบบเงินกู้แลกน้ำมันโดยแองโกลาได้กู้ยืมเงินจากจีนเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยแองโกลาชำระคืนด้วยการส่งออกน้ำมันดิบไปยังจีนโดยตรง และจีนได้แหลกน้ำมันที่มั่นคงขณะที่แองโกลาต้องพึ่งพาราคาน้ำมันที่ 1, ผันผวนส่งผลให้เกิดวิกฤตเมื่อราคาน้ำมันตกต่ำในช่วงที่ผ่านมาแองโกลาไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดและต้องขอปรับโครงสร้างหนี้มาดูข้อมูลที่น่าสนใจแองโกลาเป็นประเทศอเมริกาแรกๆที่ใช้เงินหยวนในการซื้อขายระหว่างประเทศแทนดอลลาร์สหรัฐตามนโยบายส่งเสริมของจีนอันดับหนึ่งปากีสถานเป็นหนี้26,599่้าล้านดอลลาร์ปากี ที่สถานคองแชมป์ประเทศที่ติดนี่จีนมากที่สุดในโลกด้วยมูลค่ามหาศาลเกือบ27,000ล้านดอลลาร์ปากีสถานเป็นประเทศยุทธศาสตร์สำคัญในโครงการ BRI เนื่องจากเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างจีนกับมหาสมุทรอินเดียที่เล็งเลี่ยงช่องแคบมารากาซึ่งสหรัฐเป็นคนควบคุมอีกครั้งยังมีท่าเรือกวาดาที่เป็นประตูสู่ตะวันออกกลางที่เป็นพันธมิตรสำคัญของจีนในการควงดุลอิทธิพลในปากีสถานยังมีวิกฤตซ้อนวิกฤต ที่กำลังต้องเผชิญกับค่าเง,งินลูปีร่วงลง40%ในช่วง2ปีบวกกับเงินเฟ้อที่สูงขึ้น27%ทำให้ทุนสำรองระหว่างประเทศเหลือพอจ่ายค่านำเข้าได้เพียง2เดือนพอเท็จจริงที่น่าตกใจธนาคารโลกเพิ่งระบ,บุว่าปาทีสถานอาจต้องใช้เวลาถึง50ปีในการชำระหนี้ที่เกิด จากโครงการระเบียบเศรษฐกิจจีนปากีสถานสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมประเทศเพื่อนบ้านและอาเซียนนอกจาก10ประเทศที่ติดหนี้จีนมากที่สุดในโลกแล้วยังมีประเทศเพื่อนบ้านไทยอีกหลายประเทศที่ติดกำดักหนี้จีนไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาอันดับที่11 4ล้านดอลลาร์คิดเป็นเกือบ40ของหนี้ต่างประเทศทั้งหมดต่อมาคือเมียนมาหนี้จีนมากกว่า4 0 0 0ล้านดอลลาร์โดยเฉพาะในด้านพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงเวียดนาม แม้ว่าตัวเลขหนี้จีนไม่สูงมากนะักแต่รัฐบาลเวียดนามก็ต้องระมัดระวังอย่างมากกับการกู้เงินจากจีนที่น่าสนใจในบรรดา10ประเทศอาเซียนมีเพียง2ประเทศเท่านั้นที่ไม่มีหนี้กับจีนนั่นก็คือประเทศไทยแม้นะว่าจะเข้าร่วมโครงการ BRI แต่ไทยไม่ได้กู้เงินจากจีนส่วนใหญ่ใช้เงินจากงบประมาณประเทศหรือกู้เงินภายในประเทศและอีกประเทศก็คือสิงคโปร์เป็นประเทศพัฒนาแล้วที่มีเศรษฐกิจแข็งแกร่งไม่จําเป็นต้องพึ่งพาเงินกู้จาก อย่างน้อยประเทศไทยก็มีวินัยทางการเงิน ว่ามีกฎหมายการเงินการคลังที่เข้มงวดหลังบทเรียนจากวิกฤตต้มยำกุ้งในปี2040ทําให้มีการควบคุมหนี้ต่างประเทศอย่างร,มระมัดระวังจากตัวเลขหนี้มหาศาลของ10ประเทศที่เราได้เห็นมีบทเรียนสําคัญที่ทุกคนควรจะต้องทราบ1กับดักหนี้ของจีนไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญแต่เป็นยุทธศาสตร์ระดับโลกที่ใช้อํานาจทางการเงินขยัยอีกคนล2หมีที่มองไม่เห็นหลายประเทศมีหน,นี้จีนม,มากกว่าที่รายงานอย่างเป็นทางการเพราะสัญญาหนึ่งกู้มัก มีข้อกำหนดห้ามเปิดเผยรายละเอียด 3. การพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติเป็นความเสี่ยงสูงเพราะราคาสินค้าโภคภัณฑ์มีความผันผวน 4. ประเทศที่มีวินัยทางการคลังเช่นไทยและสิงคโปร์สามารถรักษาอธิปไตยทางเศรษฐกิจไว้ได้ป้าเนาะพี่น,อนอ้องเบ้าลุยกนจนตกใจแล้วก็นจนป้าพอโอเลยเนาะที่ว่ามีลาวเหาติดอยู่ใน1ิประเทศที่ว่า เป็นนี่จีนมากที่สุดในโลกทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับความจริงข้างในนอกเพราะว่าการพัฒนาพื้นฐานโครง,ล,งล,ล่างหลายๆโครงการยหญง่ๆการล้วนแล้วแต่เป็นการลงทุนจากประเทศจีนกนดังที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี่เลยนอกนอกจากประเทศเราเราก็ยังมีอีกสองสามประเทศที่ว่าเป็นนี่จีนหลายถึงกันทุกคนดังเช่นว่ากัารรมพูชาบรรบ่อเมียนมาบ่อีอย่างนี้เนาะที่ว่ามีการ กู้ยืมเอาถึงจากจีนมาลงถึงในการก่อสร้างเข้ามาในการพัฒนาประเทศชาติแล้วก็นอกจากนั้นเรากันยังในเห็นบรรดาประเทศที่ว่ายู่ในโลกนี้ที่ว่าเป็นหนี้จีนเ,เส้นกันนะทุกคนสลรัจะเป็นอยิปต์แอฟริกา,าเป็นหนี้หลายมหาศาลนอกนอกจากนั้นก็นยังยู่ในทวีปเ,เอเชียเราเองกับมีหลายประเทศคือการทุกคนดังที่เ,เพื่อนได้นําเสนอไปั้งแลน้ว บาลุยได้คับฟังประกาศผูห้หลยซิ่งหลายๆอย่างทุกคนลระก็ดให้เป็นบเทเรียนด้านที่เพื่อนในเว้ามาเนี่เนาะยกตัวอย่างว่าประเทศซีลกาทุกคนที่ได้เฮาเห็นเป็นบเทเรียนใน2อปีที่ผ่านมากดังที่ทุกคนได้ครับฟังเข้าไปนากันทั้งเลยเนาะแล้วก็ว่าพี่น้องเดมีความคิดเห็นใดๆต่อกับเรื่องราวังก,ก้าวนี้เดมทุกคนหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่ว่าแตกต่างที่เพื่อนนาเสนอมาสามารถคอมเมนต์มาให้ บาลลยนแฮบพูอีกไดเดอรนะ์เนาะสลัมนี้เนาะบาลลุยอ่ะจะขออำลาพอดจากาพี่น้องไปเพียงซัมนี้เนาะสุดท้ายนี้อกเก้าของ่าสบายดีบ๊ายบาย